ไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันบ้างโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็ทำให้ยอดขายอาหารแล้วก็ของฝากนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่ะติดตามจากคุณปัดเสรีรัตน์รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณปัดคะ
ครับจากการที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาครับส่งผลให้บรรยากาศการค้าขายและบรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งในรอบสองปีครับท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวนมากนะครับเดินทางมาซื้อของฝากที่ตลาดวโรรสอย่างต่อเนื่องเพื่อนำกลับไปยังภูมิลำเนาครับส่งผลให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักหลังจากตลาดแห่งนี้เงียบเหงามานานกว่าสองปีนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยแม่ค้าบอกครับว่าปีใหม่ปีนี้ดีขึ้นกว่าสองปีที่ผ่านมาที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ทำให้สินค้าจำนวนมากเสียหายจนต้องนำไปทิ้งครับแต่ปีนี้นักท่องเที่ยวตื่นตัวในการท่องเที่ยวมากขึ้นส่งผลให้สามารถขายสินค้าได้เป็นจำนวนมากครับ
โอเคใจได้เนาะเยอะลูกค้าเยอะอยู่จ้ะ
ต่างจากปีปีผ่านๆมายังไงบ้างครับ
ปีผ่านๆมาปีที่แล้วของ เสียหมดเลยจ้ะ เก็บทิ้งหมดเลยเพราะว่าเป็นงดการเดินทางเนาะจ้ะงดการเดินทางจ้ะปีที่แล้วนี่เสียหายเยอะจ้ะ
แต่ปีนี้
แต่ปีนี้โอเคจ้ะ
นักท่องเที่ยวเยอะ นอกจากนั้นภาคการท่องเที่ยวนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆจำนวนมากท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับโดยผู้ประกอบการบอกว่าถึงแม้ว่าผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวกว่าร้อยละเก้าสิบห้าจะเป็นคนไทยแต่ก็ทำให้มีรายได้ขึ้นมาครับหลังจากที่ผ่านมาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลพื้นที่รักษาอุปกรณ์และค่าจ้างพนักงานรวมกว่าเดือนละ สามแสน บาทโดยแทบไม่มีรายได้ครับทำให้ที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างหนักส่วนการวางแผนประกอบกิจการในอนาคตนั้นนะครับไม่สามารถกำหนดแผนในระยะยาวได้เนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
เราก็ต้องเพิ่มพนักงานนะครับ เพิ่มเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลลูกค้าหรือดูแลนักท่องเที่ยวครับตอนนี้ก็แผนไว้อย่างนั้น แต่อย่างอย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็รอดูว่าจะสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ เรื่องของโควิดก็ดี เรื่องของรัฐบาลก็ดีนะครับ จะมาสนับสนุน ทางการท่องเที่ยวแบบไหนอย่างไรอีกทีนึงครับผม
จากการที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับทำให้รถในจังหวัดเชียงใหม่หนาแน่นขึ้นตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จึงเพิ่มมาตรการตั้งด่านเฝ้าระวังตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับเช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพพร้อมกับรณรงค์การใส่หมวกหลังพบว่าอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่มักเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ครับ ครับขณะที่ปริมาณรถสายหลักที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครขณะนี้นะครับปริมาณรถยังไม่หนาแน่นครับยังคงใช้ความเร็วได้ตามปกติอย่างไรก็ตามนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ยังคงบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเนื่องจากว่าเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทางได้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ